บายดีทุกท่านทุกคน มื้อนี้มาพบกับ LongLongSay เช่นเคย เฮาจะมาเว้าเรื่องการตลาดซื้อขายของนักเตะในปีนี้ว่ามันจะคึกคืนส่ำใด อ่าข้อยเองเป็นแฟนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปีนี้สเปอร์ก็ได้ซื้อมาสองคนเนาะได้มาฟรีคนหนึ่งคือได้มาฟรีโจฮาร์ทที่มาจากเบอร์ลี่ และก็ซื้อมากะมีฮอยเบีย ปีแอเอมิลี่ฮอยเบียมาจากฮอยเบียเนี่ยมาจากเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็แมคโดเมตี้ก็ได้มาจากวิงแบ็กของวูฟแฮมป์ตันเรียบร้อยแล้วตอนนี้อ่าอ่าเฮียบห้อยเล้าไก่เนาะเฮียบห้อยโรงเรียนไก่เป็นที่เฮียบห้อยแล้วก็เฮาจะมาเบิ่งการซื้อขายของเชลซีที่ตื่นตาตื่นใจเนาะบ่ฮู้ว่าอดอยากบ่ฮู้ว่าแบบเสี้ยนการซื้อมาแต่ไสนะซื้อขนาดโอ้เชลซีคือสิแบบเงินค่อยแบบหึนมาแต่โดนนะค่อยบ่ได้ซื้อตั้งแต่ปีก่อนนะปีนี้มาแล้วค่อยสิซื้อเอาจนมันเอาจนมันดับพุ่นละจนมันไผซื้อบ่บ่ทันค่อยพุ่นละเดี๋ยวมาเบิ่งซื้อมีแต่ตัวท็อปๆทั้งนั้นเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตลาดการซื้อขายในปีนี้ว่าจะมีไผแน่แน่ๆนั้นสำหรับค่อยอ่าทีมสเปอร์ก็ได้มาสามคนแล้วเนาะสามคนแล้วก็ต่อไปสิมีไผแน่เดี๋ยวนั้นเราจะมาติดตามเบิ่งเอาอันนี้คือ react reaction จากของเขานะเขาเฮ็ดไว้แล้วขี้ค้านไปตัดต่อเฮ็ดเนาะคือง่ายๆหากินง่ายๆก็คือไปหาเบิ่งของเขาแล้วก็ reaction เอา <laughs> นี่เอาโทรศัพท์เฮ็ดเด้อนี่โทรศัพท์เฮ็ดง่ายๆต่อมาเราเบิ่งทำอิฐเลยอันนี้สนามเตะบานของอ่าของของยูเวนตุสเมื่อกี้เอเลนาอันนี้เมสซี่ก็มีข่าวโซเลสก็มีข่าวนะเมสซี่มีข่าวออกแต่ว่ายังบ่ทันชัวร์เทื่อว่าเมสซี่จะมาอ่าแมนซิตี้ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็จะไปทีมในเครือของแมนซิตี้อิติฮาดที่เป็นอ่าอยู่อเมริกาเนาะนิวยอร์กนี่แม็กโนฮตี้ที่มาสเปอร์ในราคาสิบห้าล้านโซเลสจะไปเอออันนี้อันนี้คือจากวูฟไปสเปอร์บัดนี้ดุ้มบัดนี้จอจอร์จิโอเนาะจอร์จิโอไวนาดุมเนาะดุมนี้จะไปบาซ่านี่แหละในราคาเท่าใดเขาบ่ได้บอกเนาะราคาเท่าใดยังบ่แน่ใจดุมนี่สิไปบาซ่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนอันนี้ซามูอุมติตี้เนาะอุมติตี้ที่เป็นคนฝรั่งเศสเป็นกองหลังนะแบ็คฟูลแบ็คของบาซ่าเซนเตอร์แบ็คเดี๋ยวจะไปใส่นั้นเดี๋ยวจะมานอนเนาะจะมาอาร์เซนอลมาคู่แข่งของสเปอร์เนาะ อันนี้มิโคโซวิกซาวิกเป็นมิดฟิลด์มิดฟิลด์ของของหยังวะของลาซิโอสิไปใส่นั้น โอ้ จะไป P P พี เอส จี จะไป พี เอส เช อันนี้คือบัดนี้เดียโก้คอสตามีข่าวจะมาสเปอร์หรือหรือมันจะไปใส่บ่ฮู้แต่ว่ามีข่าวมาสเปอร์เด้อเดสเปอร์ Tottenham Hotspur boss Jose Mourinho could be renounced เนี่ยจะมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กะคอสตาเคยพาเชลซีได้แชมป์เด้อสิบอกให้อีเบียอันนี้เป็นทีมอย่างวะคริสตัลพาเลซโอ้อยากซื้อหมอนี่มาจากพาร์คเรนเจอร์พาร์คเรนเจอร์นี่โอ้ซื้อมาแล้วอันนี้นะเรียบร้อยแล้วดิลดอนบัดนี้ลุยซัวเรสบัดนี้กองหน้าเนาะลุยซัวเรสน่าจะไปยูเว่อันนี้ Luis Suarez has been afford of Juventus after being shoulder of Barcelona under new head coach possibility เออเป็นไปได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังบ่ทันแต่ว่าอันนี้ดอนนี่วันเดบิกนี่แน่นอนอ่ะเรียบร้อยแล้วเฮียมห้อยหงเฮียนผีแดงแล้วอันนี้นะทมิดบาซ่ายื่นข้อเสนอให้คลิปนี้สงสัยเฮ็ดมาแตะดนละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นแม่นอย่างอันนี้หมอนี่เฮ็ดมาแตะดนละสงสัยโอ้ซ้ำนี้หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งคลิปใหม่อีกตัวหนึงเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันว่า สี่สิบ confirm transfer summer สองพันยี่สิบ อันนี้คือ confirm แล้ว สี่สิบ คนที่ confirm แล้วจะย้ายในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เดียวมีไผแน่นี่เบนชีวิลมาจากเลสเตอร์เนาะมาเชลซีเรียบร้อยแล้วโดยราคา ห้าสิบ ล้าน เรียบร้อยเซตสิงบลูนะรวยสักอย่างซื้ออะไรก็ได้มาได้บัดนี้ไม่ยังไงทรีเกาบาลากาเนาะบาซ่าเลวิงด้วยราคา สามสิบเอ็ด ล้านอู้มาจากบาลากา อันนี้เป็นไผอ่าเรเนอร์เชซุสจากเรอัลมาดริดไปดอร์ทมุนด์มิดฟิลด์ยืมโตซื่อๆเนี่ยโลนเนาะยืมโตโอ้เปโดรจากเชลซีมาโลมาเนาะ ไอ เอส โลมาวิงเกอร์เป็นปีกฟรีฟรีเอเย่นคือบริเสียค่าอย่างบาทนี้มันยังนะซื้ออะไรวะบาลาดี้จากดอร์ทมุนด์มามาร์กเซยเป็นเซนเตอร์แบ็กกองหลังเนาะรู้จักด้วยราคาทันลืมมาอันนี้เดียโก้ซิวาเป็นกองหลังฟูลแบ็กของ พี เอส เช จะมาเชลซีแล้วโดยฟรีเอเย่นเนาะบ่ได้ซื้อ โอ้ทั้งดังซื้อทั้งนั้น อันนี้แดนนี่อ่าเปโจอันนี้ของภายในวาเลนเซียมาเบียเรลไอ้กัดย้ายอยู่ในลาลิกาเองเนาะอันนี้แม่นยังโอซาเน่ซาเน่จากแมนซิตี้ไปบาเยิร์นโดยราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์เนาะปีกปีกปีกซ้ายเล็บเล็บซ้ายและขวาอาร์เธอร์เมโลจากบาร์เซโลนาไปยูเวนตุสเรียบร้อยแล้วนี่นะมิดฟิลเดอร์เจ็ดสิบสองล้านอู้บ่ได้ธรรมดาเด้อหมอเนี่ยโอ้วิลเลียมจากเชลซีไปนอนอีกแล้วเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาสองนี่ฟรีโอ้เสียดายขนาดวิลเลียมบ่ได้ธรรมดาได้ไปฟรีเสยอันนี้ไปโทมัสไม่อย่างนั้นมิวเนียร์มิเนอร์บ่ พี เอช ไปดอร์ทมุนด์ไรท์แบ็กปีกขวาไปฟรีอีกโอ้ฮันเดฮอยเบียจากเซาท์แฮมป์ตันเอมิลี่ฮอยเบียจากเซาท์แฮมป์ตันโดยราคา สิบเจ็ด ล้านไม่อย่างสิบเจ็ดอยู่ใส่สิบห้านะคือว่าโอ้ตามที่ค่อยอันนั้นมาคือว่าได้ยินว่าสิบห้าเนาะอันนี้อาร์สคราฟฮากิมีไม่อย่างจากดอร์ทมุนด์ไปอินเตอร์ฟูลแบ็กด้วยราคา สี่สิบ ล้านยูโรโอ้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 บัดนี้หมอนี่เป็นคนประเทศหยังฮึงฮีจันจากเซาเบิร์กมาไลป์ซิกโอ้เป็นกองหน้าเก้าล้านยูโรโอ้กะกะโอเคนะถือว่าโอเคเลยอันนี้เฟอร์รานตอเรสจากวาเลนเซียมาแมนซิตี้วิงเกอร์โฆษณาขึ้นอีกแล้วโอ้อ้าวเบิ้งนะกาหน้าแอปฟังเพลงเป็นวิงเกอร์เป็นปีกเนาะด้วยราคายี่สิบสามล้านปอนด์โอ้ยอันนี้มีข่าวมาตลอดกาฮิมซีแยกเนาะอาแจกมาเซลซีด้วยราคา สี่สิบ ล้านปอนด์มีข่าวแต่ปีก่อนพุ่นแต่ว่าคือหากมาเนาะสงสัยสัญญากันไว้เปียนิกแบบนี้เนี่ยมีอาเรมเปรมิดเปียนิชเปียนิชจากยูเวนตุสมาบาซ่าด้วยราคา หกสิบ ล้านโอ้เพิ่นได้มิดฟิลด์ใหม่เด้บัดนี้จูดเบลลิงแฮมจากเบอร์บิงแฮมซิตี้มาดอร์ทมุนด์เป็นกองกลางเนาะโดยราคา ยี่สิบหก ล้านปอนด์อันนี้จะอันนี้มันไผเจฟเฮนดริกจากเบอร์ลี่มานิวคาสเซิลเป็นกองกลางฟรีนะบ่ได้เสียเงินโอ้ฟรีกันหลายอันนี้เดวิดซิวาแมนซิตี้ไปเรียลโซซิดาดโอ้กลับบ้านเป็นมิดฟิลเดอร์ฟรีไปฟรีเนาะ ກັບບ້ານເກີດ อันนี้เนี่ยติโม เวอร์เนอร์จากไลป์ซิกมาเชลซีด้วยราคา ห้าสิบสาม ปูแข่งเทปป่านนี้ยังคือ ห้าสิบสาม ล้านนึงวะ ของหน้าเนาะลงกันได้ยิงเลยบางอย่างนี่ อันนี้มันยังไง เทเกซุฟุบุอันนี้จากเรอัลมาดริดมาเบียเรลโอ้ยโดยสัญญายืมโตซื้อเป็นวิงเกอร์เป็นปีก อันนี้แม่นไผอันนี้เอเวอร์ตันโอ้เอเวอร์ตันนี้ จากมันอย่างเจมีเจมิโอไปเบนฟิก้า เป็นปีกขวาเนาะเอาด้วยราคาเท่าไหร่ลืมลืมเบิ่ง อาดัมลานาจากลิเวอร์พูลไป ไบรตัน ฟรี ไปฟรีเสยลาลานา บัดนี้แม่นไผ่นอหมอนี่เคทิซิมิกะ ว่าอย่างไรโอลิมปิกอสมาลิเวอร์พูลโอ้กองหลังนะสิบสามล้านปอนด์ นี่เพิ่นซื้ออีกได้ลิเวอร์พูลหากเห็นลิเวอร์พูลซื้อ นี่ตังกวยบักตังกวยอีกละตังกวย กัวซี่บ่ซื้ออย่างนี้จาก เป เอส เช มาบาเยิร์น เซนเตอร์แบ็กฟรีมาฟรีโอ้นี่โจฮาร์ด โจฮาร์ดจากเบอร์ลี่มาสเปอร์เนาะโกลคีปเปอร์ฟรีมาฟรี จากสองนี่เด้อเบื้องขวามือนี่สอง Azz เก้าสาม ฟุตนี่ขอบใจละลายวิกเตอร์โอเซนพยานนี่ จาก ลีสไปนาโปลีเป็นกองหน้าเนาะด้วยราคาแปดสิบสองล้านยูโร ปังคือบ่ได้ค่อยมีแบบชื่อเสียงปานใดคือแพงครับวะอันนี้คาเซโอไม่เฮอริเกส จากแอตมาดริดไป โมนาโกเป็นมิดฟิลด์เนาะแปดล้านยูโร นี่ นาธานอาเก้ บอสมัตบอสมัตตกสันแล้วมาแมนซิตี้โดยราคาสี่สิบห้าล้าน คือแพงทว่าสี่สิบห้าล้านตกสันยังแพงปกติคือบ่เกินสามสิบกว่าล้านเนาะ อันนี้ไม่อย่างนั้นลาลาซาโลจากอินเตอร์มา อ่าไม่อย่างนะมอนเจอร์ลากัดบัตโอ้ มากัดบัต โจนาธานเดวิดจากเจนมาโลลีเป็นกองหน้าเนาะด้วยราคาสามสิบล้านบ่ฮู้เนาะค่อยบ่ฮู้นักเตะพวกนี้เลยอ่านชื่อผิดขอโทษขออภัยน้ำหลายหลายฮู้แต่โรโรดริเกสจากวาเลนเซียนี่ก็ดังหมอนี่ก็มามาลียูไนเต็ด เป็นกองหน้าเนาะสามสิบล้านโอ้โหโอเคอยู่ได้ บัดนี้แม่นไผนี่ แม็กเคนนี่จากเซาเก้มายูเวนตุสเป็นมิดฟิลด์โอ้ยโดยสัญญายืมโต หน้าปาดโรนัลโดเยิน อ๋อดีนเฮนเดอร์สัน จากชีฟิลมาแมนยูเป็นนักฮับนึกว่าเป็นนักเตะ End of loan โอ้ยจบ จบสัญญายืมโต เวอร์ทองเกนโอ้จากสเปอร์ไปเบนฟิก้า ไปฟรีเนาะอ๋อก็ขอให้โชคดีเฮียเวอร์ทองเกน เยนเวอร์ทองเกน เป็นสองเสี่ยวกองหลังเนาะ อันนี้กาบริวจากโรสลีมีอย่างไรเนี่ยมาอาร์เซนอล เซนเตอร์แบ็กโดยราคาซาวล้าน เป้าแพงกว่าฮอตสเปอร์ซื้อ รวยเฮ็ดจังได๋อเล็กซานเดอร์มีอย่างนะนูเบลจากเซาเก้มาบาเยิร์นมิวนิกเป็นนักฮับเนาะ ฟรีมาฟรี ไปอีก เปเป้เรโน่จากแอสตันวิลล่าไปลาซิโอเนาะบ่ธรรมดาเด้เก่งได้มาเนี่ยไปฟรีอีก ตอนเจอกับสเปอร์ตอนน่ะ โอ้ยิงได้อะไรกับบ่เข้าไปนี่แอนโทนี จากเซาเปาโล จากนะพวกเนาะมาอาแจ็คเป็นกองหน้าสิบห้าล้านปอนด์ จบคลิปนี้ก็ขอขอบใจ สองนี่แหละ สอง อาร์ เอส ไปอย่างนี้แหละก็ขอขอบใจแล้วล่ะ Thank you so much your YouTube <laughs> หากินง่ายเฮา จบท่อนี้ไผมีความคิดเห็นอะไรกะ อ่าไผมีความคิดเห็นอะไรกะอย่าลืม อ่า คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์บอกข้าพเจ้าหน่อยเด้อ และก็ขอขอบใจที่รับชมมาจนจบตลาดการซื้อขายปีนี้แม่นเซลซีมาแฮงที่สุดซื้อ กระหน่ำซัมเมอร์เซล แบบ คือค่อยเป็นเจ้าของธนาคารทั่วโลก โป้ซื้อมาแต่ละโตแบบโตท็อปๆทั้งนั้นไปเบิ่งสถิติเนาะ การซื้อขายตั้งแต่ปี สองพันหก มาแม่น เชลซีนี่เป็นอันดับต้นๆห้องลงมากับแมนซิตี้ห้องลงมาแมนยูลิเวอร์พูลสเปอร์นี่อยู่กลางแล้วก็สเปอร์เคยขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดตอนประมาณ ยุคเก้าสิบเนาะสเปอร์ แต่เดี๋ยวนี้ drop ลงมาก็ มีเงินไปสร้าง สนามแล้วก็ ก็เอาเงินไปเฮ็ดแนวอื่นเนาะหมุนเฮ็ดแนวอื่นหลายกว่าเนาะสเปอร์ ตอนนี้ก็ แฟนสเปอร์หรือว่าแฟนอย่างกะยาเฮามาเชียร์บาน อย่างม่วนเนาะเว้าทมถุยกันบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเป็นสีสันของการเบิ่งบาน สีสันของการเบิ่งบานแล้วก็เว้าเยาะเย้ยเว้า อ่าขี้โม้เว้าหยังกะเป็นธรรมดาเนาะในการเบิ่งบานในการกีฬาแต่เฮาบ่ได้เล่นการพนันอันนี้เป็นการเบิ่งม่วนเบิ่งซูน <laughs> เบิ่งม่วนเบิ่งซูนเบิ่งม่วนเบิ่งซื่นเนาะ มื้อนี้ก็จบส่ำนี้ก่อน ขอขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชม Thank you so much for watching อย่าลืมกด Subscribe กด like กด share กด commnent ให้ข้าน้อยเด้อมื้อนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนสำบายดี